สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ แล้วคลิปนี้ผมไม่ได้มาเล่นนะครับ แต่ว่ามี ไอ ดี มาขายนะครับ คุ้มๆเลยแต่ว่าราคาจะสูงหน่อยนะครับ ซึ่ง ไอ ดี ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ขายยกเมลโอนกรรมสิทธิ์ได้เลยนะครับ ตามนั้นเป็นตัวละครเวล หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับผม ไปเดี๋ยวเราเข้าเซิร์ฟกัน เอาไอ้เหี้ยทำไมเข้าเซิร์ฟไม่ได้ เซิร์ฟพรีเมียมแม่งพังแต่เช้าเลย โอ้โห เข้า channel นี้มากูเจออะไรวะเนี่ย What the fuck ไอ้เหี้ย โอเค ช่างมันนะครับ อุ๊ย ผมลืมปรับภาพว่ะ ภาพแม่งช้าเลย โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรครับ คลิปนี้ไม่ได้มาเล่น มาขายดีนะครับ นี่ครับผม เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ วี ไอ พี วี ห้า ครับผม เดี๋ยวเราไปดูของในตัวกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเปิดเสียงก่อนนะครับ เผื่อมันเงียบเกินไป โอเค นะครับ ก็ปืนที่ถือนะครับ ก็จะเป็นปืน Energy Burst นะครับ เป็นปืน แปด ดาวถาวรครับ แล้วก็มีธนู แปดจุดห้า ดาวถาวรครับ แล้วก็มีมีดหมุนครับ มีดหมุน แปดจุดห้า ดาวถาวรครับ โอ้โห แล้วก็มีดอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็แค่นั้นแหละ มีดแจกฟรี ระเบิดมันนี่นะครับ เหลืออีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วันนะครับ โอเค แล้วก็มีพวกอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นพวกระเบิดแฟลช ระเบิดเพลิงนะครับ มีโบบักวิ่งนะครับ ถาวรครับ ตุ้มหูถาวรครับ บวกวิ่ง มีปากครับ ปากบวกวิ่งเหมือนกัน ถาวรเลยนะ สามอย่างเนี้ย แล้วก็มีแว่น แว่นหนวดนะครับ อันนี้ดีครับ สายบอมแมทชอบเลย เพราะว่ามันวิ่งบวกหนึ่ง แล้วก็กันระเบิดแฟลชจากเพื่อนร่วมทีมหนึ่งครั้งนะครับ โอเค แล้วก็มีเสื้อวันแม่ครับ ถาวรครับ เสื้อวันแม่นี้วิ่งบวกสองครับ อันนี้สวยมาก แล้วก็หัวกับกระโปรงเหลือ สองร้อย กว่าวันครับ ชุดเซตครับ ชุดเซตถาวรครับ ชุดเซตตัวนี้วิ่งสอง การระเบิดเลเวลสามนะครับ แล้วก็เต้นเพิ่มเลือดไปขึ้นบวกสิบ เมื่อกี้แม่งลิ้นพัน อ่ะ แล้วก็มีถุงมือบักวิ่งนะครับ ถาวรครับ แล้วก็พวกกำไลแหวนถาวรครับ อันนี้เป็นแหวนมองเลือดถาวร เอ้ย ถาวรก็เฮียแล้ว เหลืออีกห้า ห้าชั่วโมง ใกล้จะหมดแล้วนี่หว่า ปีกถาวรครับ ปีกนี้วิ่งห้าครับ แล้วก็ไอเทมมี background ถาวร มีอะไรอีกที่น่าสนใจ มีท่าเต้น Luna Dance ครับ ถาวร เป็นท่าเต้นลึกลับ มีแปดแปดแปด มีแท็กวิ่งห้า มีเมติก name card title สงกรานต์ King of Glory เนี่ย ถาวรหมดเลยนะครับผม โอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ แล้วก็ปืนที่มีครับในตัวนะ ตอนนี้ก็มีปืน ดับเบิลยู ซี แปดจุดห้า ครับ ที่ถาวรครับ ปืนฉิน แปดจุดห้า ดาวถาวร ดับเบิลยู อาร์ Gold Eater ครับ แปดจุดห้า ดาวถาวร อันนี้อะไรเนี่ยดากอนโกแมงใช่ป่ะ เป็นปืนแปดดาวครับ ถาวรครับ อันนี้น่าจะยังไม่ awake หรือเปล่า หรือ awake ไปแล้ววะ น่าจะยัง เพราะว่ามันเป็นแปดดาว โอเค แล้วก็มีปืนอะไรถาวรอีกอะดูแป๊บ มีปืนพกเค้กแมน เอ้ยไม่ใช่พก ปืน Assault เนี่ย ปืนเค้กแมนแปดดาวถาวรครับ มีปืน เอ เค คู่ทองนะครับแปดดาวถาวร แอเลส แปดดาวถาวร แกบเบียลจัดก็แปดดาวถาวรครับ สตรีมเมอร์แปดดาวถาวร แล้วก็ปืนพินครับแปดดาวถาวร มี เอช เค Burning World ด้วยครับแปดดาวถาวร Good Fortune ปืนปลานะครับแปดดาวถาวร แล้วก็มีปืนสงกรานต์ครับ Super Water Shot นะครับแปดดาวถาวรครับ ดับเบิลยู ซี สีแดงครับแปดดาวถาวร มี Chain Blood Devil ครับแปดดาวถาวร โพไซดอนแปดดาวถาวร เซลลิงแปดดาวถาวร ดับเบิลยู ซี สีขาวแปดดาวถาวร ปืนเป็ด ปืน Flamethrower นี้ปืนไฟนะครับ The King of Hell เนี่ยแปดดาวถาวรนะครับโหหลายกระบอกจัด แล้วก็หมดแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนของปืน sniper นะครับ ก็มี snipe แปดจุดห้า อยู่กระบอกหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็น War Hunter War Hunter Thunder อันนี้ยิงมัมมี่ดีมากเลย ปืน Hades ก็เช่นกันนะครับ ยิงมัมมี่ดีมากนะครับ เป็น snipe สี่กระบอกนี้ที่สามารถยิงทะลุกำแพงได้นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ ลูกซองครับ ลูกซองมีปืน ลูกซองตัวนี้นะครับ ความแรงเทียบเท่ากับ แปดจุดห้า นะครับ อี เอ็กซ์ ม่วง ก็แค่นี้แหละนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกปืนใช้จ่าย สี่แสน จี พี นะครับ ต่อมา Submachine Gun นะครับ มีปืนเจิ้งกวนครับ Broken Space ครับ มี Nine Life Demon ครับ Unreal X Cyberpunk นะครับ ไอเนี้ยเอาไปลง พี วี อี ได้นะครับ อันนี้ Bomb Match ก็ดี อันนี้ Mummy ก็ได้นะครับ อันเนี้ยก็ก็ดีเหมือนกันลง พี วี อี แต่ว่าอันเนี้ยห้อง bomb แม่งโนนะครับ เล่นไม่ได้ Machine Gun นะครับ โอ้มี Golden การูด้าครับ อืมสุดยอดครับ มีปืน White Tiger ถาวรด้วยนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ ไม่มีอะไรน่าสนใจ มาดูพวกปืน bomb ครับ อืมแม่งมีปืนไฟแปดดาวถาวรครับ bomb จี จี ครับแปดดาวถาวรครับ ปืนเลเซอร์แปดดาวถาวรเช่นกัน แล้วก็มีปืน bomb Undead ด้วยครับ ปืน bomb ตัวนี้แม่งแรง แม่งเปลี่ยนลูกไวด้วยนะครับ กระสุนโคตรเยอะ ผมบอกไว้ก่อนเลย มาดูอาวุธรองกันบ้างดีกว่า ก็มีปืนพกฮิวเลือดนะครับ แปดจุดห้า ดาวถาวรครับ มีมีดซาวาโกะนะครับ ธนูเอาไปบักด่านหุ่นได้นะครับ แปดดาวถาวรนะครับ อันนี้ก็เป็นปืนพกที่เอาไว้บักกับปืน God Glory หรือปืนซามูเอลนะครับ อันนี้ก็เป็นพกระเบิดนะครับ ยิงมัมมี่โคตรเกรียนนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ต่อมา ระยะประชิดครับ มีมีดปลาครับ คาถาน้ำแข็งอเล็กซานเดอร์เอดนะครับ มีดตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็มี อันนี้ของปืนอะไรวะ ปืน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 แซดดากอนหรือเปล่าวะ น่าจะใช่มั้ง อืม แต่ว่าเป็น skin นะครับ แล้วก็มีมีดของปืนฉินด้วยนะครับ นี่เป็นแปดดาว แล้วก็มีดช้าตัวนี้แปดดาว แปดดาว ค้อน damage หนึ่งหมื่น แปดดาว มีดคู่กับปืนเจิ้งกวน แปดดาวถาวรนะครับ มีมีดทวน แล้วก็มีดตัวนี้ครับ Sonic Blade ครับ ถือแล้ววิ่งไวขึ้นนะครับ สายมีดชอบมากนะครับ ต่อมาก็เป็นระเบิดครับ ก็มี Shock Bomb ระเบิดฮิวเลือดเหลืออีกแค่ ห้า วันนะครับ มีระเบิด เจ ดี นะครับ ถาวรครับ แล้วก็มีระเบิดน้ำแข็งถาวรครับ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์นะครับ เอามาทำไมก็ไม่รู้ ที่เหลือก็จะเป็นพวกชุดเซตครับ มีชุดเซตแบบ god อยู่ สอง ชุดเซตนะครับ ก็คือมีตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ต่อมาศีรษะบนล่างครับ ชุดเซตนักเรียนเนี่ยมีทั้งหญิงและชายเลยนะครับ เหลือ สองร้อย กว่าวัน แล้วก็เสื้อรักแม่ทั้งหญิงทั้งชายเลยถาวรครับ มาดูปีกกันบ้างนะครับ มีปีกบักวิ่งนะครับ นี่ปีกบักวิ่งหัวใจนะครับ ส่วนหัวก็มีบวกวิ่งอันนี้แต่ว่าวิ่งไวไม่เท่าโบหรอกนะครับ อันนี้หน้ากากถุงมือ ปาก หู บลาบลาบลา มีแค่นี้นะครับ ไอเทมก็คงไม่ต้องโชว์อะไรมากครับ มันมีอยู่แค่นี้แหละ อันนี้ก็เป็นพวกท่าเต้นนะครับ มี Sky Spin มีท่าเต้นมัมมี่ครับถาวร แล้วก็มีตัวนี้ด้วย บอมแมนเห็นชอบใช้กันนะครับ สวยดี แล้วก็ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วนะครับ น่าจะหมดแล้วแหละ ขอลื้อแป๊บ เหลืออะไรบ้าง เออ แม่งหมดแล้ว ที่เหลือก็เป็นไข่สัตว์เลี้ยงครับ ไข่สัตว์เลี้ยงพวกแจกฟรี skill สัตว์เลี้ยงก็มีเท่าที่เห็นครับ อาหารสัตว์เลี้ยงมีเยอะครับ ไม่ต้องกลัวมันจะอดตายครับ โอเค แล้วก็ส่วนสุดท้ายนี้ก็คือเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสัตว์เลี้ยงมีอะไรบ้าง อ่า ก็มีสัตว์เลี้ยงแปดดาวอยู่หนึ่งตัว สองตัว สองตัวแล้ว สามตัว มีสัตว์เลี้ยงแปดดาวอยู่ทั้งหมดสามตัวครับผม นี่ตามนี้เลยนะครับ นี่หนึ่งมีสองมีสามแค่นี้เนาะ นี่มีสัตว์เลี้ยงสายมัมมี่ด้วยนะครับ การ์ดเปลี่ยนกระสุนไวบวกยี่สิบโคตรดี ใครที่สนใจดีนี้นะครับ ก็สามารถทักแชทเพจผมมาได้เลยนะครับ ไอ ดี นี้ขายอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็สามารถให้ยกเมลได้แล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ได้เลยนะครับ ผมไม่ไม่รับผ่อนนะครับ ไอ ดี นี้ขอแบบจบเลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวขอฝาก ไอ ดี นี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่สนใจก็ทักแชทเพจมาได้เลยครับผม